กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนอีกเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็มาพบพ้อกับโออีกคือเก่าเนาะจ้ะ หลังจากที่บ่ได้พาพี่น้องเข้าป่ามาหลายมื้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาส่องเบิ่งเห็ดจ้ะพี่น้องมื้อนี้ แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้สิหมานส่ำใดจั่งใดก็รอลุ้นรอชมไปนำกันเด้อจ้ะ มื้อนี้โอกาลุยเดี่ยวจ้ะพี่น้อง บ่กล้าเว้าแฮงปานใด ลุยเดี่ยว ทั้งย้านรถเสียกับปานนั้นจ้ะ ทั้งอยากมาเบิ่งเห็ดกับปานนั้น เห็ดอันจั่งซี้หลายหลายจ้ะพี่น้องนี่ เห็ดแนวนี้หลายหลาย อันนี้มันเห็ดอีหยัง ป่าที่โอเข้ามาจ้ะ อุ๊ย ดอกแรกแหกหมาน ดอกแรกแหกหมานคือเป็นแนวนี้ ดอกนี้จ้ะพี่น้อง เห็ดหาดจ้ะพี่น้อง เป็นยางเห็ดหาดเห็ดข่า เห็ดน้ำหมากจ้ะพี่น้อง โอ้ย บ่กล้าเอาดอกจ้ะ ขาแดงๆ พ้อเห็ดปวกตาบจ้ะพี่น้อง โอ้ คือเป็นจั่งซี้ เป็นอิหยัง ขาเพิ่นเหมือนจะเป็นราจ้ะพี่น้อง โอ้ ตัวนี้ขาบักยาว ปวกกิน ทั้งเป็นราทั้งปวกกิน เอาดอกดินไปมาเขาก่อนจ้ะพี่น้อง เอ้ย ดอกนี่ เห็ดอีหยังบุนี่จ้ะพี่น้อง หลายหลาย เป็นหมู่เลย อุ้ย ละงากจ้ะพี่น้อง หลายหลาย เห็ดเบื่อจ้ะพี่น้อง ดอกเพิ่น มีคนมาก่อนแล้วเพิ่นก็มาถอนเบิ่ง ฮอยเขาเจ้าถอนเบิ่ง เห็ดขาบ่ดอกนี่ ดอกบักใหญ่หนึ่งจ้ะพี่น้อง แข็งแข็ง จักเห็ดอีหยัง เขาเจ้าถอนเบิ่ง มันเห็ดอีหยังวะ บ่มียางเด้อจ้ะ อันนี้ดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง งามๆ ดอกงามๆ แข็งดีดี เก็บเอาดอกดินไปมาเขาจ้ะ แถวนี้บ่ค่อยหลาย มีใหญ่ๆห่างๆ จักแม่นเห็ดอิหยังจ้ะ งามๆ เป็นเงาเป็นเงาเลย ดอกแบบใหญ่ อุ้ย เป็นเงาเป็นเงาเลยจ้ะ เห็ดอิหยังเนาะนี่ แต่มันเห็ดอิหยังจ้ะพี่น้อง งามคักจ้ะ สีเพิ่น มาฮอดบ้านแล้วจ้า โอ้ ได้ดอกดินมาบ่หลายจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ไปบ่ค่อยเห็นดอกดินปานใด ไปพ้อหม่องละนิดละหน่อยจ้ะ ก็เลยได้มาหน่อยเดียว สิเอามาหม่าข้าวจ้ะพี่น้อง อันนี้ยอดได้ยอดหมานเห็ดจ้ะมื้อนี้ เห็ดที่ได้มื้อนี้จ้ะพี่น้อง โอ้ย จะแม่นบ่หมานจ้ะ ไปนำฮอยเขาเจ้า นำฮอยเขาเจ้าที่ไปก่อน ย่างไปหม่องใดก็เห็นแต่ฮอยเขาเจ้าขุดมันจ้ะพี่น้อง ขุดแล้วก็บ่ถม แต่ว่าโอ้ก็บ่ได้ถ่ายดอกจ้ะ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เห็ดละโงกก็ได้สองดอกจ้ะ สองสามดอก ดอกบานอยู่ข้างล่าง นี่จ้ะดอกบาน หมู่นั้นก็เป็นเห็ดปวกตาบแล้วจ้ะพี่น้องที่โอ้ได้ แล้วก็เห็ดกอ เห็ดกะแป้ง เห็ดกอจ้ะ ได้บ่หลายจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็พอได้ป่นอยู่จ้ะ พอได้ปิ้งได้ป่น พอได้เอาะ นี่ล่ะจ้ายอดได้ยอดหมาน โอ้ มื้อนี้ได้บ่หลายจ้ะพี่น้อง ไปนำฮอยเขาเจ้า ไปไกลกะโอ้ก็บ่มีหมู่ไปเนาะ โอ้ไปผู้เดียว เทิงย้านเขาลักรถกะปานนั้นจ้ะ เทิงไปหาเห็ดเทิงคิดนำรถจ้ะพี่น้อง มาฮอดบ้านก็พอดีฝนตกมาพอดีจ้ะ ตอนนี้ฝนตกเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ยอดได้ยอดหมาน มีแฮงใจไปหลายเติบจ้ะพี่น้อง ได้เข้าป่า กับได้ดอกดินมาหม่าข้าวจ้ะ ได้ดอกดินมาหม่าข้าว เฮ็ดข้าวก่ำ นี่ล่ะจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โอแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อจ้า แล้วก็กดกระดิ่งให้สั่นไว้เด้อจ้า สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะจ้า เวลาโอลงคลิปใหม่ๆ จะได้บ่พลาดเนาะจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ มีดอก ดอกนี้โอไปได้อัน ที่จริงมีฮอยเอาไปใหม่ๆ เลยจ้ะ ดอกข้างกันกับดอกนี้แหละจ้ะพี่น้อง แต่ดอกนี้เพิ่นใบไม้ปก โอก็เลยไปเห็น โอก็เลยได้ซ้ำ นี่แหละจ้ะ เพิ่นว่าเห็ดไผ เห็ดเจ้าของ เห็ดมีเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้โอก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้ามื้อหน้าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สวัสดีจ้า